เรียนออนไลน์หรือออนไซต์ดี คำถามนี้เจอบ่อยครับช่วงนี้นะครับก่อนที่จะไปตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกเรียนแบบไหนลองไปดูข้อดีของแต่ละแบบก่อนนะครับเริ่มจากออนไลน์นะครับออนไลน์เนี่ยจะมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงเนาะเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะครับเรียนที่บ้านที่ห้องนอนที่คาเฟ่นะครับที่ไหนก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับถ้าเป็นออนไซต์น้องจะต้องมาเข้าเรียนนะครับตามสถานที่ที่ทางค่ายจัดไว้ให้นะครับแต่ก็ยังมีข้อดีของเขาก็คือบรรยากาศในการเรียนการสอนจะมีบรรยากาศเหมาะสมน่าเรียนทำให้เรามีสมาธิและก็สนใจใส่ใจในการเรียนรู้มากขึ้นนะครับและที่2ครับเรื่องของความประหยัดความคุ้มค่านะครับถ้าเกิดว่าน้องมาแบบออนไซต์เนี่ยน้องจะมีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับคือเรื่องค่าอาหารการกินค่าเดินทางค่าที่พักเหล่านี้ครับเนาะแต่ถ้าน้องเรียนออนไลน์นะครับน้องจะสามารถ ประหยัดในส่วนได้เลยนะครับเพราะว่าเราเรียนอยู่ที่บ้านของเรานะครับและที่3ครับก็คือเรื่องของประสบการณ์ในการใช้ชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าน้องเรียนแบบออนไซต์เนี่ยน้องจะได้มีเพื่อนๆนะครับที่ตั้งใจใฝ่เรียนรู้และก็อยากจะเข้ามหาลัยนะครับแล้วก็เรียนเก่งๆนะครับมาอยู่ในห้องเดียวกับเรานะครับแล้วก็เราจะได้มิตรภาพได้เพื่อนๆใหม่ๆนะครับแล้วก็มีหลายคนนะครับที่ได้เพื่อนในค่ายและก็ไปเจอกันอยู่ที่มหาลัยอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้มีหลายคนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้องเรียนออนไลน์นะครับบรรยากาศแบบนี้น้องจะไม่ได้สัมผัสนะครับแต่ว่าน้องจะมีเพื่อนๆที่อยู่ในช่องแชทเหมือนกันนะครับที่สามารถพูดคุยตอบโต้ถามตอบกันได้เช่นกันนะครับทีนี้ การตัดสินใจจะเลือกแบบไหนนะครับทีนี้เราก็ประเมินเลยครับว่าตัวเราเหมาะกับการเรียนแบบไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าตัดสินใจได้แล้วนะครับยังไงลองดูข้อมูลตารางคอร์สเรียนแล้วเลือกวิชาที่เราชอบหรือชุดวิชาที่เราชอบจะเลือกออนไลน์หรือออนไซต์สมัครด่วนได้เลยครับ
The Act Summer Camp 2024 ติวฟื้นฟู ปูพื้นฐาน พิชิตข้อสอบ NETSAT ติวเข้ม 24 วัน ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่ง สนใจรายละเอียด ทักแชท ปิดเทอมนี้แล้วพบกัน